อย่างที่คุยกับตองกวินว่าทุกทีมทำการบ้านมาดี และตั้งใจที่จะเล่นกับเมืองทองวันนี้อาร์มี่ก็ทำการบ้านมาดี แล้วก็ดูเขาได้ผลการแข่งขันที่น่าพอใจกลับไปส่วนเมืองทองเป็นไงบ้างครับ
ก็ อันดับสามนะครับ <laughs> ต้องฟังก่อนว่าอาร์มี่คือทีมอันดับสามนะครับ แล้วก็เสมอกับบุรีรัมย์มาสองประตูต่อสองและผลการแข่งขัน
ชนะ บี จี
ครับชนะ บี จี นะครับ เพราะฉะนั้นในในแต่ละแมตช์ที่มาเนี่ยผมบอกแล้วว่าไม่ง่ายหรอกครับอาร์มี่ปีนี้ไม่ง่ายหรอกครับ ด้วยพละกำลังความฟิตแล้วก็รูปแบบการเล่นนะครับ ต้องยอมรับว่าเขามาดีจริงๆนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบในการบล็อกเกมรุกของเมืองทอง หรือว่าขึ้นเกมรุกในจุดที่เมืองทองกำลังเติมขึ้นมาพอดี ผมถือว่าเขาทำได้ดีแล้วก็มีโอกาส แต่ผลการแข่งขันวันนี้ออกมาผมบอกว่าไม่ไม่ไม่เสียหายนะครับหนึ่งแต้มวันนี้ไม่เสียหาย เพราะว่าเราก็ถือว่าเราเจอกับทีมที่อยู่หนึ่งในสามอันดับนะครับแล้วเรายังสามารถเก็บหนึ่งแต้มได้โดยที่เรามีโอกาส อาจจะโชคร้ายไปใน สองสาม จังหวะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่ดักโง่ซ้ำจังหวะสุดท้าย หรืออีลิกที่ยิงไปนะครับ วันนี้ก็เห็นนะครับเห็นเห็นเห็นได้ในหลายครั้ง แต่เขาก็มีโอกาสเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมก็มองว่าโอกาสวันนี้มันออกได้ทั้งทั้งทั้งหมด แต่ว่านักเตะทำงานกันได้ดี แล้วก็เห็นว่าใน เก้าสิบ นาทีนักเตะเราเนี่ยไม่มีล้ามีการฟิตอย่างชัดเจน ถือว่าเป็นผลดีกับเราวันนี้
ครับก็ไม่ใช่งานที่ง่ายๆแน่กลางสัปดาห์ก็ต้องเจอทีมทหารเหมือนกัน แล้วก็เพิ่งชนะมาด้วยสำหรับ Air Force United ในการเอาชนะศรีสะเกษ สองศูนย์ ก็น่าจะมีความมั่นใจ แล้วก็คงเป้าหมายมาหนึ่งคะแนนสำหรับเราเหมือนเดิม
อย่างที่ผมบอกครับไม่ไม่ไม่ง่ายหรอกครับของเขาทุกทีมไม่ง่าย แล้วก็ทุกทีมที่เจอกันนะตอนนี้ไทยพรีเมียร์ลีกอะสูสีกันหมดทุกทีมแล้วครับเพียงแต่ว่าขึ้นอยู่กับจังหวะและความผิดพลาดของทีมไหนที่มีเยอะกว่า ในส่วนของที่เราเจอ Air Force อย่างที่บอกครับว่าอยู่ในช่วงฟอร์มดีชนะท่าเรือมา แล้ววันนี้ก็ชนะอีกนะครับเพราะฉะนั้นในสองแมตช์ที่เขาเก็บแต้มมาได้เนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องที่ น่ากลัวทีเดียวสำหรับเราแสดงว่าทีมกำลังลงล็อก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ยังเชื่อมั่นในศักยภาพนักเตะของเราหลายๆคน แล้วก็ต้องเช็คสภาพความฟิตว่าวันพุธเนี่ยนักเตะเราหลายคนที่โดนใบเหลืองเนี่ยมีใครที่ติดโทษแบนบ้าง แล้วก็มีใครบ้างที่สภาพความฟิตอย่างที่เห็นนะครับวันนี้ เจโบทรอยก็ไม่ไม่ไม่ผ่านความฟิตนะครับก็ยังเจ็บอยู่วันนั้นก็เลยไม่ได้ลงแล้วไม่มีราคาทีเด็ดไปอีกตัววันนี้ ที่จะต้องลงไปสร้างสรรค์ในเกมรุกถ้าวันนี้มีอาจจะสร้างความแตกต่างได้ ในเกมต่อไปผมเชื่อว่าเขาสามารถที่จะผ่านความฟิตและลงเข้าร่วมเกมนี้ได้แน่นอน
ครับอาการบาดเจ็บของทิติพันธ์เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้เราเช็คอยู่เห็นหมอบอกว่าหนักพอสมควร
อืม
หนักพอสมควรนะครับก็ก็เป็นข่าวร้ายแต่เราขอเข้า เอ็ม อาร์ ไอ สแกนละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่าว่าว่าจะเป็นอย่างที่หมอคิดหรือเปล่าตอนนี้เรายังไม่อยากพูดถึงเหตุการณ์นี้แหละว่าว่าน้องเขาโชคร้ายมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอดูใน ในจุดสุดท้ายอีกทีแล้วกัน รอใบรายงาน เอ็ม อาร์ ไอ หมออีกทีแล้วกันครับ
เจ็บตรงบริเวณไหน
หัวเข่าครับ ครับ
สุดท้ายครับพี่กานต์วันนี้เป็นวันที่ขึ้นจอ แอล อี ดี ใหม่ แล้วก็แฟนคลับก็มาทะลุหมื่น ก็ฝากอะไรถึงแฟนคลับที่น่ารักของเราครับ
ขอบคุณครับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย กว่าคนวันนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม คนขอบคุณมากที่มาให้กำลังใจและก็ยังเหมือนเดิมนะครับว่าทุกๆครั้งที่ที่มาเราก็เชื่อว่าเรา ภายใต้สถานการณ์อย่างนี้เราก็เห็นอยู่นักเตะเราจะหมดแรงกันหลายคนแต่พอได้ยินเสียงร้องเสียงเชียร์อย่างนี้มันฮึกเหิมครับมันฮึกเหิมบ้านเราก็จะเป็นบ้านที่อบอุ่นแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นนรกสำหรับทีมเยือนที่มาแข่งกันนี่เสมอทีมที่เข้ามาก็จะเจอเสียงเชียร์กดดันเสมออย่างนี้ก็สามารถให้นักเตะเราฮึกเหิมมีกำลังขึ้นก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่มาเชียร์วันนี้นะครับแล้วขอให้เป็นกำลังใจอย่างนี้ของเราต่อๆไปเรื่อยๆแล้วก็วันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับเรามีนวัตกรรมใหม่ก็สามารถที่จะถ่ายหน้าเล่นกับแฟนบอลได้ก็ก็ก็สนุกสนานดีขอบคุณมากครับที่มาเชียร์วันนี้